การกินชาบูแบบดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ Maebakryo มาแล้ว วันนี้นะคะแม่บักเรียวพาทุกท่านมาที่ร้านคิโซจิค่ะ เป็นร้านชาบูที่ครอบครัวอันโดชื่นชอบแต่ Maebakryo ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสไตล์อย่างเราต้องกินแบบชาบูหมาล่าหรือว่าเป็นบุฟเฟ่นะคะ แต่ว่าอันนี้แบบไม่ใช่บุฟเฟ่ค่ะ เป็นการกินชาบูแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะคะเริ่มจากพอมาถึงร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนเขาก็จะเสิร์ฟผ้าเย็นค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวเขาจะเสิร์ฟผ้าอุ่นๆนะคะ ให้เราเช็ดมือค่ะ จากนั้นก็สามารถเลือกเมนูที่เราจะกินได้เลยนะคะ เมนูก็ดูให้ดีนะคะ แต่ละเซตนะคะจะสามารถสั่งได้กี่คนกี่คนค่ะ ถ้าเกิดว่า 1 เซตนี้นะคะ เขาบอกว่าจะต้องสั่ง 3 คนก็คือหมายถึงว่าสั่งมา 1 เซตกินได้ 3 คน แต่ว่าในราคา 10,000 คือคนละ 10,000 นะคะ ไม่ใช่เซตละ 10,000 แล้วกินได้ 3 คนนะคะ พอสั่งเสร็จพนักงานก็จะเริ่มเสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วก็ออเดิร์ฟนะคะ ส่วนเครื่องดื่มของร้านนี้นะคะ ถ้าเป็นน้ำชาจะเสิร์ฟฟรี ถ้าเกิดว่าเป็น soft drink อย่างอื่นนะคะ จะต้องจ่ายเป็นแก้วค่ะปกติแม่ไปไหนก็จะดื่มแต่โคลานะคะ ส่วนแม่ย่านั้นนะคะ ก็ต้องดื่มเบียร์สดอย่างเดียวเลยค่ะสำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นกับแอลกอฮอล์ก็ถือว่าเป็นของคู่กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่ากินเหล้าเมาโซเซนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ หลังจากที่เสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วนะคะ ต่อมาเขาก็จะเสิร์ฟน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มชาบูร้านนี้นะคะ ก็จะมี 2 แบบค่ะ นั่นก็คือโกมะอาจิหรือว่าน้ำจิ้มรสงานะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มๆหวานๆมันๆงานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพอนสุนะคะ พอนสุก็จะเป็นเค็มๆแบบเปรี้ยวๆปะแล่มปะแล่มนะคะ ส่วนท็อปปิ้งของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็ไดกงขูดเพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะ จิ้มมาเสิร์ฟนะคะ จากนั้นก็เนื้อก็มาค่ะ เนื้อน่ากินมากเลยค่ะ แต่ว่าน้ำซุปจะบอกว่าเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าโดยที่ไม่ผสมอะไรเลยค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการกินนะคะ พนักงานเขาจะทำให้เราดูก่อนค่ะ รอบแรกนะคะ มาดูว่าการกินแบบดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นกินยังไงค่ะ เริ่มจากการเอาเนื้อขึ้นมานะคะ แล้วก็แกว่ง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 แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในน้ำจิ้มนะคะ จากนั้นก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ แค่นี้เลยค่ะ คือวิธีการกินชาบูของคนญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะคะ หลังจากที่พนักงานนะคะ แกว่งแกว่งแกว่งให้ครบทุกคนแล้วนะคะ เขาก็จะจัดการนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ วิธีการใส่ผักนะคะ ก็ยังพิถีพิถันนะคะ ใส่ต้องเน้นความสวยงามเข้าไว้ค่ะ หลังจากนะคะที่พวกเรานะคะจัดการกินเนื้อกินผักจนหมดหม้อแล้วนะคะ พนักงานนะคะก็จะมาเคลียร์หม้อวิธีการเคลียร์หม้อก็คือทำความสะอาดหม้อนะคะ ตักเศษอาหารตักเศษต่างๆ ออกจากน้ำซุปนะคะ ให้เหลือเพียงน้ำซุปอย่างเดียว เพื่อที่จะให้เรากินอุด้งค่ะ น้ำซุปในหม้อนะคะ ก็จะมีความนัวของเนื้อแล้วก็มีความหวานของผักอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ เวลากินอุด้งต่อนะคะ เขาก็จะปรุงแค่เกลือเพียงเล็กน้อยค่ะ หลังจากอุด้งได้ที่นะคะ พนักงานก็จะตักเสิร์ฟค่ะ โดยการตักนะคะ ให้ตักแบบนี้เลยค่ะ อุด้งจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ไม่แล้วก็จำเคล็ดลับมาจากร้านนี้เลยละค่ะ อุด้งเสร็จแล้วนะคะ พนักงานก็จะจัดการเคลียร์โต๊ะทั้งหมดเคลียร์คือเคลียร์ทุกอย่างไม่ให้เหลืออะไรที่โต๊ะเลยนะคะทำความสะอาดโต๊ะเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเสิร์ฟของหวานต่อเป็นเมนูสุดท้ายค่ะ
ちょっと暑いけど、でも気持ちいいでしょ。
おー、暑いけど。
気持ちいい、最高。
ああ、このまま奥が、ちょっと頭このままぶつかろう。
気持ちいい。
死ぬ。